อรุณสวัสดิ์ครับผู้ใช้มือถือชาวครอบครัว OPPO ทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับ เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับตอนแรกผมคิดว่าเดี๋ยวทุกคนคงจะทราบกันเองแต่ว่าก็ยังมีถามกันมาอยู่ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆเพื่อตอบคำถามนี้นะครับ สำหรับคนที่ อัพเป็น ColorOS เจ็ด แล้วนะครับอาจจะสงสัยว่าโหมดกล้อง Ultra Wide มันหายไปไหน Ultra Wide ก็คือถ่ายในมุมกว้างมากๆนะครับ โอเคเราเข้ามาที่แอปกล้องแล้วนะครับ โดยปกตินะครับกล้องของเราเนี่ยมันก็จะเก็บเฟรมประมาณนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น Ultra Wide เนี่ยมันจะทำให้เก็บเฟรมได้กว้างขึ้นนะครับซึ่งมันไม่ได้หายไปไหนครับมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับจุดแรกเลยครับ อ่าสมมุติถ้าเราต้องการเปิด Ultra Wide ใช่ไหมครับให้เรามาคลิกที่จุดนี้เลยครับ จุดวงกลมตัวนี้เลยนะ คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น Ultra Wide แล้วครับก็คือเราสามารถเก็บภาพได้กว้างขึ้นนะครับสำหรับมือถือ OPPO Reno สี่ เนี่ยมันสามารถเป็น Ultra Wide ได้เกือบทุกโหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดถ่ายรูปนะครับ ต่อไปโหมดถ่ายวิดีโอ ก็จะมี Ultra Wide เหมือนกันให้เรามาคลิกที่จุดแรกนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับว้าวกว้างมากๆนะครับ ส่วนจุดก่อนๆหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นการซูมฮะ ประมาณนี้ แต่ถ้าจุดแรกก็คือ Ultra Wide แน่นอนครับคุณผู้ชม เพียงเท่านี้แหละครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ <laughs> เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบว่าสมัยก่อนเราจะแบบคลิกค้างแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาใช่ไหมครับแต่ใน ColorOS เจ็ด เนี่ยมันจะเป็น จุดให้เราคลิกตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ว้าวเป็นเลนส์วายแล้วครับโอ้ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นวิวสวยมากๆนะครับและนี่ก็เป็น คลิปตอบคำถามแบบสั้นๆนะครับว่า โหมด Ultra Wide ของกล้องในมือถือ OPPO เนี่ยมันหายไปไหนนะครับมันไม่ได้หายไปไหนนะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ในจุดแรกเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม หวังว่าคุณผู้ชมจะได้คำตอบแล้วนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางที่คุณดูนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายว้าววิวดีมากๆเลยอะ